สวัสดีนะครับ วันนี้ผมได้ตัวนี้มา จัมโบ้บิ๊กเปาหมูแดง เป็น ซาลาเปายุคใหม่ ต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่า สมัยก่อนมันก็จะขายกันตาม รถตามร้านเนาะ แล้วก็จะเป็น ซาลาเปาที่ว่า มันจะมีกระดาษรองอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีกระดาษแล้วมีแต่เป็นถุงอย่างเงี้ย นะฮะส่วนผสมก็คือ แป้งซาลาเปา เนื้อหมูแดงเครื่องปรุงรสน้ำตาลพริกไทยผงพะโล้ มีผงไมโลด้วยนะฮะ แล้วก็ น้ำกรอง วิตโปรตีนซอสปรุงรสหรือว่าซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย ซีอิ๊วหวาน แล้วก็มีมันหมู รวมถึงผักต่างๆก็คือพวกรากผักชีหอมแดงกระเทียม แล้วก็แป้งโมดิฟายโอ้อันนี้น่าสนใจ แป้งโมดิฟาย มีอยู่ข้างหลังซองนะฮะ แป้งโมดิฟายแล้วก็อะไรอะ น้ำมันปาล์ม มีการใช้เกลือเสริมไอโอดีนนะแล้วก็เจือสีธรรมชาติแต่งกลิ่น เลียนธรรมชาตินะอันนี้ก็เป็น ข้อมูลสำหรับ จัมโบ้บิ๊กเปาหมูแดงนี่นะฮะเดี๋ยวจะมา ชิม กันดีกว่านะครับ ที่เปิดก็อยู่ตรงนี้เลยเปิดง่ายนะฮะ หน้าตาดีโอ้โหกลิ่นหอมเลยนะฮะหน้าตาดี ตัวนี้ นะฮะ ก็จะใหญ่นะ ประมาณเนี้ย นะครับ แล้วก็หอมหอมเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูไส้ข้างในกันนะครับ ไส้ข้างในก็ประมาณนี้ หอม โอ้โห นี่ไม่กล้าวางเดี๋ยวมันเลอะฮะก็ชิมให้ดูเลยแล้วกัน ออกเค็มไปนิดนึง นะฮะแต่หรือเป็นเพราะว่าผมไม่ชอบกินเค็มก็ไม่รู้นะ แต่ท่านที่ชอบกินเค็มก็น่าจะอร่อยแต่ก็พอใช้ได้ แป้งก็นุ่มอร่อย ฮะ นุ่ม กลืนง่ายฮะนุ่มกลืนง่าย หอม สังเกตว่ามันจะไม่มีกระดาษแล้วนะฮะ คือมันก็ใส่มาในซองเนี้ย เพราะงั้น กระดาษก็ไม่จำเป็นละฮะ เป็นอาหารเช้าได้อย่างดีนะฮะลูกหนึ่งผมว่าน่าจะอยู่ได้ถึงเที่ยงอยู่นะ เห็นบอกว่ามีใส่ อะไรนะ ผงไมโลนะ แต่ผมก็ไม่รู้รสนะฮะว่ามันมีผงไมโลอะไรยังไง แต่ได้กลิ่นในพวกนี้อยู่พวกเครื่องเทศอะพวกรากผักชีอย่างเงี้ยได้กลิ่น ชัดเจนเลย โอเครสชาติใช้ได้อยู่ฮะ ก็ สนใจก็ หาซื้อชิมดูแล้วกันนะตอนนี้เหลือแต่ถุงละเรียบร้อยไปละ จัมโบ้บิ๊กเปาหมูแดง แล้วก็ยังมีไส้อื่นอีกนะฮะ ก็ ชอบรสไหนยังไงก็เลือกดูเอาแล้วกันนะ สวัสดีครับ